อันนี้ก็จะเป็นอึ่งยางนะครับอึ่งยางครับก็กินได้นะครับแต่คนชอบกินอึ่งโกกมากกว่านะครับ อันนี้จะเป็นอึ่งยางนะครับ นี่ครับ นี่เราก็จะมาจับอึ่งให้ดูครับ อึ่งยางนะครับ ตัวเป็นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับผมบาสบีไมเกตนะครับวันนี้จะมาจับอึ่งกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอึ่งนะครับ นี่จับได้2ตัวครับ มันมีอึ่งยางกับอึ่งโกกครับ อย่างนี้ อึ่งยาอึ่งโกกนะครับอึ่งโกกจะอร่อยกว่าครับ อย่างนี้อึ่งยาง อึ่งยางมันจะเป็นตัวสีลายเหลืองๆเขาจะไม่ค่อยกินกันแต่ก็กินได้ นี่มาดูพี่เขา จับ ตอนฝนตกครับ โอ้เต็มเลย อันนี้อึ่งยางแล้วอึ่งโกกผสมกัน แล้วไปจับไงต่อ
เนี่ยพี่ตรงนี้มันร้องมันร้อง
แล้วไม่ลงอ่ะ
มันร้องยังไม่ร้อง
นี่
ร้อง
อันนี้ก็ได้หลายอยู่ ต้มยำก็อร่อย นี่ได้2ตัว เขาขายกันโล200ใช่ไหม
จับคู่แล้ว
อันนี้มาจับอึ่ง ใช้สวิงซ้อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ ตอนแรกเยอะเลยนะ
มันลอยมา
มันจะแอบอยู่
ลอยอยู่ เนี่ยกบก็ออกเนี่ย
ฝนตกเงี้ย
น้ำมันขังอ่ะ ไม่ว่างไม่ติดกัน
กบก็ไปแทงกบใช่ไหม เจอแล้วครับหนึ่งตัวนะครับอยู่ในน้ำนะครับ อันนี้อึ่งยางนะครับเดี๋ยวเราจะจับ โอเค นี่ครับอึ่งยางนะครับ เราจะเดินหากันเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วครับ มันจะ แอบ เดี๋ยวต้องค่อยๆจับนะครับ วางกระป๋องก่อน เราจะลองจับดูนะครับ จับยากจริงๆ เจอแล้ว หนึ่งตัว เดี๋ยวเราวางกระป๋องก่อน เราจะทำการ จับนะครับ อึ่งยางนะครับ เรียบร้อย อึ่งยาง ต้มเปลวเลย ไปกันต่อนะครับ มันก็จะ อยู่ในน้ำครับ น้ำระดับเข่าครับ ไอ้พวกนี้มันจะมาจับคู่นะครับ ร้องเพื่อจับคู่ เจอแล้ว หนึ่งตัว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ อยู่ในน้ำเราก็ต้อง ค่อยๆ จึ๊บจับอันนี้อึ่งน้อยนะครับ อึ่งตัวน้อย ไปกันต่อเลย โอ้ เจออีกแก้ว เราต้องค่อยๆนะครับ มับ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งอึ่งยางครับ อึ่งกกไม่ค่อยมีนะครับ โอ้ เราเจอ งูเห่านะครับ งูเห่ากำลังรัดอึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราต้องถอยกันดีกว่าครับ มันอันตรายครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นงูไหมครับ งูกำลังรัดอึ่งอยู่นะครับ โอ้โห เราถอยดีกว่าเราอย่าไปเสี่ยง เรา งูเห่ามันเป็นวัฏจักรครับออกหากินครับ นี่ครับอึ่ง เจออีกแล้วครับอึ่ง มันจะดำน้ำหนีถ้าเราจับมันไม่ทันนะครับ อันตรายนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะครับ ฝนเริ่มลงแล้ว เฮ้ย สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เฮ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย เฮ้ยดี เว้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เต็มเลย ผมวิ่งหนีเลย <laughs> วิ่งหนีเลย อึ่งเต็มเลยครับ ถอดเสื้อก่อน พี่ส่องไปให้ที ข้างหลังมีตะขาบป่ะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหเต็มเลย
ฮะ
อึ่งเยอะด้วย อึ่งก็เยอะ ง
งูทีนี้
ูก็มีอึ่งเยอะในน้ำอ่ะกลัว ตะขาบตะขาบ โอเคนะครับ ก็ เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ตะขาบตายขึ้นหลังครับตัวเบลอเลย ผมไม่ชอบตะขาบอยู่แล้วครับ ถ้าใครชอบ คลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอ้ผมถอดเสื้อเลยครับตะขาบขึ้นเสื้อเลยครับ โอ้ยขนลุกเลยครับ ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับอึ่งนี่ก็จะปล่อยครับ ผมก็ไม่เอาแล้วครับอึ่ง ผมก็จะทำการปล่อยคืนครับ ปล่อยโอเคไปเลย อึ่งยางครับอึ่งโกก โอเค ผมก็กลับบ้านก่อนดีกว่าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ